สวัสดีช่วงบ่ายๆวันศุกร์นะคะ วันนี้พี่เพนมาตัดกิ่งมะขามเทศสีชมพูไปขายค่ะ กิ่งตอนต้มพี่เพนขายอยู่ที่80 บาทนะคะ ถ้าชำลงดินแล้วก็จะขาย100 บาท เนี่ยค่ะ รากกำลังเยอะเลย ใครสนใจก็มาซื้อได้ที่ตลาดเขียวอบจกับตลาดกรีนมอนะคะ รากออกเต็มแล้วค่ะ เนี่ยค่ะ พี่เพนให้ดูปื๊ดเนี่ยค่ะ กิ่งละ80นะคะ กิ่งสวยๆ6 เดือน 8 เดือนได้กินเลยค่ะ ถึงฤดูกาลหน้าก็ได้ทานเลย รีบมาจับมาจองกันได้เลยนะคะ รากกำลังเต็มๆเลยค่ะ รากกำลังสวยเลยค่ะ เนี่ยค่ะ รากเต็มเลยค่ะ นี่พร้อมที่จะไปเจริญเติบโตที่ใหม่นะคะ ก็ช่วงนี้ของพี่เพนมันไม่มีน้ำรดเนาะก็กำลังติดฝักค่ะ ทางที่อื่นที่ โคราชที่โนนไทยอะไรเขาก็ ขายกันจนจะวายแล้วค่ะ พี่เพนก็กำลังติดดอก นะคะ กำลังติดดอก นี่เดี๋ยวพามาดู อันนี้มีฝักแล้วค่ะ แต่ว่ายังไม่แก่เนาะกำลังออกอ่อนๆนะคะ เนี่ยค่ะ เป็นพันธุ์สีชมพูนะคะ ก็ สนใจยังไงก็แวะไปหาพี่เพนที่ตลาดได้จ้ะ กิ่งละ80 บาท เดี๋ยวพามาเดินดูต้นอื่นๆนะคะ ฝั่งนี้รู้สึกว่าพี่เพนจะตัดไปเกือบหมดละ ก็ ยังไม่ได้แต่งกิ่งนางเลยบางต้น เดี๋ยวมาดูต้นนี้ต้นที่ล้มๆเอียงๆเนี่ยค่ะ อันนี้ก็ติดแล้ว เดี๋ยวได้เวลามาตัดแล้วค่ะ ตัวนี้ก็ติดรากแล้วค่ะ นี่เห็นไหม รากติดแล้ว รากกำลังสวยเลยค่ะ นี่เห็นไหม ก็ แวะเวียนมาสอบถามพี่เพนได้นะ กิ่งพันธุ์ ปลูกง่ายค่ะมะขามเทศแค่8 เดือนก็ได้ทานแล้วค่ะ คือถ้าเอาไปตอนนี้ไปปลูก ลงดินอ่ะ ปีหน้าได้กินแน่นอน เพราะว่าเขาจะฟื้นตัวเร็วมากเลยค่ะ แล้วก็จะแตกแขนงเร็ว เนี่ยค่ะ ไอ้กิ่งด้านล่างนะพี่เป็นตอนไปปลูกเองตอนขายมั่งแล้วค่ะ ส่วนที่เห็นนี่ก็คือ กิ่ง ด้านบนที่เรายังคงไว้ก่อนเดี๋ยวค่อยแต่งกิ่งค่ะเพราะว่า ต้นเขายัง ไม่ค่อยโตเท่าไหร่ยังไม่ได้รกยังไม่ได้อะไรพี่เพนคือระยะที่พี่เพนใช้คือ8 เมตรเลยนะคะเนี่ย ระยะห่างระหว่างต้นน่ะ เขาจะได้แบบเต็มที่เลยค่ะได้โตขยายเต็มพื้นที่เลย ครับปีนี้รู้สึกเขาโตขึ้นเยอะเลยค่ะ เดี๋ยวหลังจากหมดฤดูนี้เดี๋ยว พี่เพนก็จะเริ่มต่อน้ำใส่แล้วค่ะปีหน้าน่าจะได้เพราะน้ำเริ่มทั่วสวนละ ก็จะประมาณนี้ค่ะ ก็แวะมานะคะ กิ่งตอนตุ้มที่ไปปลูกเองชำเองเอาไปปลูกเองเลยก็ได้ค่ะ80 บาทแต่ถ้าเป็นกิ่ง ที่ลงชำแล้วเป็นขาย100จ้า สำหรับคลิปนี้ก็สวัสดีค่ะ